สวัสดีครับทุกคน ช่างเถื่อนจะพาไป รับชม ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เขาเอาขึ้นยังไงครับ ให้เพื่อนๆทายดูสินะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับมันจะขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้จะตกจะร่วงหรือยังไงครับเดี๋ยว ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
เฮ้ยไม่ไม่เอาฝาขึ้นเหรอ ฝาฝาเอ้ยเอามาค้างค้างไว้บนดินเนี่ยฝานะค้างบนดิน อะไรนะ ใช่ใช่ใช่ครับ แปลกแปลกแปลกอะไรนะไม่เอาขึ้นเอาหกคันนู้นขึ้นคันนี้ครับดู
นะครับฉากที่ตอนรถขึ้นนะครับผมผมไม่มีมือนะครับผมต้องไปเอารถมาขึ้นนะครับผมผมเป็นคนขับนะครับ
เอาแล้วขาลงก็ไปทำไงก็ไปขุดดินอีกป่ะขาลงอ่ะ ขาลงไปขุดดินอีกป่ะ
ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไปตามดูคลิป ที่ตอนเราขึ้นครับมีคนถ่ายไว้ผมเอามาลงให้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ติดเรียบร้อยดองดอง